สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้นักเรียนต้องเรียนอยู่ที่บ้าน ทบทวนเนื้อหาอยู่ที่บ้าน แต่เราไม่หยุดการเรียนรู้นะคะ นักเรียนอยากทราบไหมคะว่า ช่วงนี้คุณครูทำอะไรอยู่บ้าง คุณครูได้หยุดอยู่เฉยๆหรือเปล่า หรือคุณครูเขามีงานอื่นๆทำ เอ๊ะ เรามาดูกันค่ะ
นกกระยางคงไม่กินหรอกค่ะคุณครูเพราะนกกระยางเนี่ยใจดีอ่าแยกเราไปเถอะเราจะได้ไปอยู่ที่เดิมเราจะรอวันตายแบบนี้ไม่ได้หรอกเห็นไหมเพื่อนเราเนี่ยตายลงตายลงวันละตัวกาก็ได้ปรึกษากันแป๊บเดียวปลาตัว
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมานั่งทำสื่อกันค่ะ
อ๋อ สื่อวิชาอะไรคะครูเอ็ม
ครูเอ็มทำภาษาไทยครูอีฟทำวิชาอะไรคะ
ทำวิชาคณิตศาสตร์ป หนึ่งค่ะ
พี่อีฟระหว่างเนี้ยมีอะไรจะฝากถึงเด็กๆไหมคะ
อ่านะคะคุณครูก็ฝากให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วย
อ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ืม
เวลาออกไปไหนต้องใส่แมสล้างมือนะคะ
อื
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ม
แล้วก็บอกคนที่บ้านด้วยนะลูก แล้วอยู่ที่บ้านนอกจากทบทวนบทเรียนแล้วต้องช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ
อืม
คุณครูฝากไว้ด้วยจ้า
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
เขาเนี่ย